ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้ครับเตรียมส่งนะครับคันสุดท้ายของปีนะครับกับ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับขนาดเจ็ดสิบสองแรงม้าคันนี้นะครับคันนี้นะครับอยู่ปลายทางอยู่ที่ อำเภอชานุมานนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่า ลูกค้านะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าคันนี้นะครับได้โปรโมชั่นนะครับก็คือแถมผานไปนะครับคันสุดท้ายของปีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าที่สนใจก็ยังสามารถจับจองกันเข้ามาได้อยู่นะครับผมยังมีเวลาให้อีกสองวันนะครับกับโปรโมชั่นแถมผานตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาดเจ็ดสิบสองแรงม้านะครับอ่าสามสูบนะครับ สามพันสามร้อย ซีซีนะครับให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหกนิวตันนะครับแล้วก็คันหน้าคาราโลนะครับมี อ่าระบบนะครับ slip clutch นะครับพร้อมกับนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่ตัวรถกันนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านะครับเลือกผานแถมเป็นผานเจ็ดจานยี่สิบหกนิ้วนะครับอ่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเตรียมจัดส่งกันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นนะครับต้องบอกว่าราคานี้เป็นราคาเก่านะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาแล้วเดี๋ยวปีหน้านะครับราคาปรับขึ้นอีกแน่นอนนะครับแต่ว่าผมยังมีเวลาให้อีก สองถึงสาม วัน ก่อนสิ้นเดือนนี้ลูกค้านะครับที่สนใจก็โทรมาจับจองกันได้กับยังให้ราคาเดิมอยู่นะครับไม่งั้นปีหน้าราคาปรับขึ้นอีกเกือบแสนเลยทีเดียวนะครับ เอามาดูรอบคันกันหน่อยครับสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับอ่า เตรียมจัดส่งกันนะครับ นอกจากในเรื่องของสมรรถนะการใช้งานนะครับที่เรื่องของการประหยัดน้ำมันสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของยางนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับยางตัวนี้ติดยางแบบ high spec ไปเลยนะครับ เป็นยางที่มาจากเมืองนอกเลยนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับยาง tubeless นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ ซี เอ็ม หกร้อยนะครับไม่มียางในนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับ ข้อดีของยางซีรีส์นี้ก็คือเรื่องของการตะกุยดินการกระจาย แรงกดนะครับบนหน้าดินทำให้ มีการไม่ลดการบดอัดของหน้าดินนะครับซึ่งผมได้เคยรีวิวไปแล้วกับยางซีรีส์นี้นะครับยางหน้าเป็น สิบสามจุดหก ยี่สิบสี่ นะครับส่วนยางหลังเป็น สิบแปดจุดสี่ สามสิบ นะเห็นปูดๆอย่างนี้ไม่ใช่ยางบวมนะครับมาดูปูดๆเนี่ย เวลาลงรีวิวลูกค้าชอบถามใช่ไหมครับเห็นปูดๆบวมๆแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ามันไม่ใช่ยางบวมนะครับเห็นไหมสังเกตดูนะครับมันเป็นโครงสร้างของยางที่เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นกระจายน้ำหนักนะครับกระจายน้ำหนักนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของยางซีรีส์นี้ นะครับคันนี้ เจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับก็เป็นรุ่นที่นิยมในปีนี้ก็เหมาะสำหรับชาวไร่อ้อยที่ขนาดกลางๆกำลังเริ่มก้าวเข้าสู่ขนาดใหญ่นะครับก็ ราคานะครับก็ที่เรียนไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นนะครับราคาสุดท้ายของปีนี้ละอีกเวลาอีก สองสาม วันนะครับลูกค้าที่สนใจโทรมาสอบถามโปรโมชั่นจับจองราคาเดิมกันได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับขอบคุณครับ